สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้แชมป์วันนี้ เราจะมาดูกันว่าเวลาเรานัดซ้อม วันนี้ผมมีลำม้านะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคลิปผมได้ลงวันไหนแต่คือวันนี้ที่แสดงวันนี้ผมมีลำม้า แล้วมาดูกันว่าการสอนของครูตัวครูตัวเนี่ยจะเป็นคนนำลำม้านะครูตัวเป็นคนนำลำม้าดูว่าครูตัวจะวางแผนการลำม้ายังไงอ่ะเชิญ นี่ครับผมทุกคน ดู
เป็นแถววิคว่ำแล้วก็
ออกออกฝั่งเดียวกันเลยใช่ไหม
นี่
เออเอาฝั่งเดียวหมดเลยพี่จะมารับ
ไอ้ไอ้ตัว
ออกเป็นแถววิคว่ำ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ไอ้นี่ไงเป็นตัวละคร
เป็นตัวละครนี่ทุกคนเป็นตัวละครในกะละมา
เขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรวะ
โอ้ย
จำลอง
เกี่ยวว่าจำลอง
อันนี้มีใครใครมั่งใครมั่ง
อันนี้เป็นพี่บิ๊กพี่เอส
พี่บิ๊กพี่เอส
ผมไอ้นิว
ผมนิว
ไอโด
ไอโด
พี่แชมป์
พี่แชมป์
พี่แชมป์ผมด้วยผมด้วยผมอยู่ในเส้นลำม้าด้วยทุกคนทุกคนจะงงนะดาวร้ายและลำม้า
อ่ะ
ทุกอ่าเดี๋ยวอีกช้าหนึ่งกล้องถ่ายไม่ทันมีใครบ้างนะ
ครับนี่เป็นพี่บิ๊ก
พี่บิ๊ก
พี่เอส
พี่เอส
ตัว
ตัว
นิว
นิว
พี่ไอโดพี่แชมป์
ไอโด นี่ครับนี่คือผมติดอยู่ในลำม้านะไม่ต้องตกใจเท่ากับการที่มึงใช้อะไรมาวางเนี่ย
อ่ะ อันนี้มันเป็นนี่ไง
มึงใช้อะไรมาวางนะ
เป็นเป็นตัวละครจำลองครับ
คือก็กะให้คนเดินจุด มันเป็นตัวละครจำลอง
จุดจุดจุด mark จุด
นี่ครับทุกคนมันเป็นการเดินจุดม้าของตัวนะครับคือซึ่งใครสมมติว่าใครได้อันนี้นะครับต้องเอาเอาลิปไปทาใครได้อันนี้ต้องไปทาตานะฮะ
เอามาทาเลยดีกว่า
ไม่ใช่แต่ดูดูดูต่ออ่ะ
โอเค อ่ะดูด้วยเพราะแกต้องรำด้วย
นี่ครับผมดูด้วย
ท่าแรกเรา
คนถ่ายที่ตัวทำเลย
ท่าแรกเราเรารำท่านี้เลยนี่นี่หมดจนหมดสี่ทิศสี่ทิศพอขึ้นม้าเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ่ะ
ของเราจะวนกันนี่วนกับนี่แล้วกลับมาตำแหน่งเดิม
อ๋อ วนแล้วกลับมาตำแหน่งเดิม
อ่ะวนแล้วกลับฉีกมานี่ฉีกมานี่แล้วให้นี่ลงมากลาง ปุ๊บกระโดดออกข้าง แล้วก็ถัดถัดกลับมาตำแหน่งเดิมเสร็จแล้วขึ้นม้าพอขึ้นม้าเสร็จมันจะเป็นวงกลม
อืม
อ่ะ
อืม
พอหมดแล้วท่าสุดท้ายแล้วเพราะเรารำไม่กี่ท่า
อ่า อ่า
พอแถววงกลมเสร็จปุ๊บก็จะวนอ่ะสองจังหวะ
อ่า
สองจังหวะใหญ่
ครับ
วนปุ๊บก็คือวนเขาจะวนตามมาแกต้องฉีกมาอยู่นี่
กูต้องวนมามาริมกู
อ่า ไอ้นิวฉีกมาอยู่นี่พี่เอส
เอาแต่ไอไอโดตอนแรกนิวอยู่กูปะ อ่ะ
เอสตามมาพี่บิ๊กเหมือนเดิมตัวโดนัทเดี๋ยวตัว อ่าตัวโดนัท
อ่า แล้วไงต่อ
โดนัทต้องนำ แล้วก็ พยศเข้า
แดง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 
เข้าก็คือให้โดนนำเข้า
อ๋อ
เออ
แล้วผมว่ามันมันมันคนสุดท้าย
ก็คือวนวนก่อนวนก่อนเนี่ยก่อนเข้าวนก่อนแล้วก็
วนวนวนอ่ะวนอ่ะสองจังหวะใหญ่
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็มาเป็นแถวหน้ากระดานตรงเลยแต่ว่าเว้นช่องไฟให้ดีนะ
อ๋อ
เอาครูเนี่ยพอเข้าผมนำเข้าใช่ป่ะ
แกต้องฉีกมาฝั่งนี้เลยเดี๋ยวเขาเว้น
อ่าแล้วก็สามบอกหมดเลย
พอเข้าอ่ะ พอเข้าเนี่ยเข้าเลยอ่ะผมผมนำเข้าใช่ไหม
ใช่
เป็นไงครับทุกคน
ผมก็ต้องมาอย่างงี้ใช่ไหมแดงแดงแดงครูตามมา
อ่ะ
ทุกคนมัน
พี่บิ๊กวน
โอเค
อ่ะทีนี้
โอ้ยโทษโทษ
เดี๋ยวลองไปไปลองไปซ้อมจริงเลย
โอเคครับทุกคน อ่าเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟไปช่วยเพลงก่อน
อ่ะลองมาไม่ต้องเกี่ยวผู้พี่บิ๊กเขา
นี่ครับนี่ก็คือครูตัวนะครับเป็นคน เป็นคนสอนในการรำโอเค
ครับผม ก็เดี๋ยว มามามาจัดแถวจริงเลย
ได้ เดี๋ยวปิดคลิปก่อน สวัสดีครับผม ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับทีมงานของเรานะครับผม ทีมงานของศรรามน้ำเพชรที่เรานี่เห็นตัวมาร์กไหมมาร์กการรำม้านะ โอเคยังไงก็กดติดตามช่องไอ้แชมป์ด้วย กด subscribe กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย